คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบต้นไม้นะครับวันนี้ march TV ของเราก็จะมาแนะนำเรื่องของมะเดื่อฝรั่งนะครับสำหรับมะเดื่อฝรั่งตอนนี้ก็กำลังจะได้รับความนิยมนะฮะเพราะว่ามีคุณสมบัติทางยามากมายนะครับทางสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับรวมทั้ง มีเรื่องของ สรรพคุณในการบำรุงหัวใจ และตอนนี้นะครับมะเดื่อฝรั่งนี่ก็ เขา มีการซื้อขายต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็หลายบาทนะฮะอย่างต้นนี้ที่สวน นันทวัฒน์ฟาร์มเนี่ยต้นหนึ่ง250 บาทนะครับก็สูงประมาณเอวของผมเนี่ยก็คือประมาณ 1 เมตรเนี่ยต้นหนึ่ง250 บาท ส่วนสรรพคุณทางยานั้นจะมีอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อม ๆ กันครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเรื่องของ มะเดื่อฝรั่งกันบ้างนะครับมะเดื่อฝรั่งนี่ก็มีชื่อเรียกหลายชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเดื่อญี่ปุ่นหรือว่าลูกฟิกนะตกลงว่าจะเป็นมะเดื่อฝรั่งหรือเป็นมะเดื่อญี่ปุ่น ก็เป็นพืชพื้นเมืองในแถบตะวันออกกลางนะครับสำหรับมะเดื่อฝรั่ง ซึ่งก็จะมีผลขนาดใหญ่มีผลรสหวานอมเปรี้ยวนิยมรับประทานเป็นผลไม้สดหรือว่านำมาปั่นเป็นน้ำผลไม้ดื่มก็ได้ ซึ่งมะเดื่อฝรั่งก็เป็นผลไม้ที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะฮะผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคตับอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเป็นผลไม้ที่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันน้อยมาก จึงช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยลดปริมาณการใช้อินซูลินในผู้ป่วยเบาหวานได้ และนอกจากจะใช้รับประทานเป็นผลไม้สดแล้วก็ยังสามารถนำมาแปรรูปหรือใช้ทำขนมต่างๆ ได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นทำพายทำแยมนะฮะมะเดื่ออบแห้ง ผลไม้กวนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนในการใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆ ก็สามารถนำไปใช้ได้เช่นกันนะฮะแต่ว่าเรามาพูดถึงเรื่องของสรรพคุณทางยากันดีกว่า สรรพคุณทางยาของมะเดื่อฝรั่งนั้นมีสรรพคุณเป็นยาแผนโบราณ เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายช่วยฟอกตับและม้ามนะฮะแก้กามโรค แก้เบาหวาน แก้อาการท้องร่วง ใช้เป็นยาแก้ไอ ช่วยขับเสมหะ ใช้เป็นยาถ่าย แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ใช้เป็นยาระบาย ผลนี่ก็ทาแก้อาการฟกช้ำดำเขียวได้ ใช้ล้างบาดแผล ใช้ทารักษาแผล ช่วยสมานแผล ช่วยรักษาฝี เปลือกและลำต้นก็แก้ปวดท้อง แก้บิด แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย ช่วยห้ามเลือด ใบมะเดื่อช่วยบำรุงน้ำดี ส่วนในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็ระบุว่ามีผลการศึกษาวิจัยว่ามะเดื่อฝรั่งนั้นมีคุณสมบัติ มีสรรพคุณในการต้านโรคมะเร็งนะครับ เพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะฮะ นอกจากนี้ก็มะเดื่อฝรั่งก็ช่วยลดความดันโลหิต ต้านโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยป้องกันเซลล์ประสาทเสื่อม ส่งเสริมและซ่อมแซมเซลล์ประสาทด้วยนะครับรวมทั้งกระตุ้น ทำให้กระตุ้นความทรงจำต้านอัลไซเมอร์ช่วยป้องกันหลอดเลือดแดงแข็งต้านการอักเสบ ช่วยกำจัดของเสียออกจากร่างกายกระตุ้นการขับถ่ายช่วยให้ความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกาย ให้เกิดความสมดุลนะฮะช่วยป้องกันโรคนิ่วและช่วยป้องกันและยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็งในลำไส้ด้วยโอ้โห จะเห็นว่าสรรพคุณทางยามากมายนะครับสำหรับมะเดื่อฝรั่ง มาดูลักษณะทั่วไปของมะเดื่อฝรั่งมั่งนะครับมะเดื่อฝรั่งก็จะเป็นผลไม้ยืนต้นขนาดกลางมีอายุ ยืนนานหลายปีลำต้นแตกกิ่งมามากมายแผ่เป็นพุ่มกว้างนะครับเป็นพุ่มทรงกว้างแผ่กว้างลำต้นสูงประมาณ 3-10 เมตร เนี่ยนะครับก็เป็น ส่วนใบนี่ก็ ใบแตกออกเดี่ยวนะฮะ เรียงสลับตามปลายกิ่งมีความกว้าง 20-25 เซนติเมตรยาวประมาณ 25-30 เซนติเมตรนะมะเดื่อฝรั่งมีดอกก็มีดอกคล้ายผลนะครับทำให้มองเห็นเป็นดอกเดียวแต่แท้ที่จริงแล้วก็คือดอกรวมที่จะเริญจากส่วนก้าน นะฮะ สำหรับการขยายพันธุ์ก็สามารถขยายพันธุ์ทั้งได้ทั้งตอนกิ่งปักชำหรือการเสียบยอดก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับการขยายพันธุ์มะเดื่อฝรั่งนะครับเขาจะใช้วิธีตอนกิ่งนะฮะอันนี้คือตอนกิ่งมาแล้วแล้วก็เอามาชำไว้นะครับ ถุงเท่าไหร่ครับป้า มะเดื่อฝรั่งเนี่ยต้นเท่าไหร่ สำหรับ ต้นที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็ประมาณ250 บาทนะครับต้นที่สูงประมาณ80เซนติเมตรถึง1เมตรเนี่ยนะฮะ ก็250 บาท ที่สวนของ นันทวุฒิฟาร์มนะครับ ที่หน้าถ้ำยะลา ลูกมันที่เป็นสุกเนี่ยจะเป็นผลยังไงฮะเป็นสีอะไร
น้ำตาล
อ๋อพอผลสุกก็จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะสีออกน้ำตาล ส่วนคุณสมบัติของมะเดื่อฝรั่งก็มีมากมาย และพันธุ์ของมะเดื่อฝรั่งที่นิยมปลูกในบ้านเราส่วนมากก็จะเป็นพันธุ์ญี่ปุ่นพันธุ์บราวน์ตุรกีพันธุ์ออสเตรเลียนะฮะ เพราะเป็นพันธุ์ที่ทนทานต่อสภาพอากาศร้อนได้ดีและให้ผลผลิตที่มีคุณภาพดี ส่วนวิธีการขยายพันธุ์ก็อย่างที่บอกนะครับมีการขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งการติดตาการ ชำกิ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือเรื่องของมะเดื่อฝรั่งนะครับ การดูแลรักษาก็ควรตัดแต่งกิ่ง ทรงพุ่มนะฮะให้เป็นทรงพุ่มอยู่เสมอเพื่อให้ไม่ให้ลำต้นมีขนาดที่สูงเกินไปนะหลังจากทำการตัดแต่งกิ่งได้ประมาณ2สัปดาห์มะเดื่อฝรั่งก็จะมีการติดผลและใช้เวลาเอาต่อไปอีกประมาณ 2-3 เดือนก็สามารถทยอยเก็บผลผลิตเก็บเกี่ยวได้อีกต่อไปได้นานหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของมะเดื่อฝรั่งนะครับใครที่สนใจที่จะนำไปปลูกนะฮะเก็บไปปลูกนำไปปลูกก็ เขียนนะครับเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะผมก็จะได้นำเรื่องราวของมะเดื่อฝรั่งในที่ยังไม่ได้ตอบนี่มาตอบอีกต่อไปนะครับรวมทั้งจะให้เจ้าของสวนเจ้าของฟาร์มเข้ามาตอบด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ march tv ครับ ครับนี่ก็คือเรื่องราวของมะเดื่อฝรั่งนะครับที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เป็นคุณสมบัติทางยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบำรุงร่างกายนะฮะป้องกันโรคมะเร็งนะครับซึ่งใครสนใจอยากจะสั่งซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามยังไงก็คอมเมนต์มาใต้ภาพได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรศัพท์ของพี่บงซึ่งเป็นเจ้าของร้านแห่งนี้นะครับรวมทั้งให้พี่บงลองให้พี่บงมาตอบปัญหาตอบคำถามด้วยก็ได้นะครับขอบคุณที่ติดตามชม march TV นะครับวันนี้ เรามาพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ